ครับวันนี้แดดออกนะครับฝนทิ้งช่วงแล้วก็ เดินเลาะสวนนะครับพามาชมต้นพันธุ์อะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับสายพันธุ์แท้นะครับ ก็โตวันโตคืนนะครับ รูปทรงก็เริ่มจะยาวออกนะครับจะขายทรงแตงกวาแล้วครับ อันนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ จะเห็นผลชัดเจนก็ประมาณช่วงมิถุนายนนะครับกรกปลายกรกฎาก็ได้เก็บผลนะครับเก๋แล้วนะครับ ต้นเขาก็จะเห็นว่าสูงใหญ่นะครับโตเร็วนะครับสายพันธุ์นี้ครับ ลูกค้าบางท่านก็ถามมาว่า มันจะติดผลไหมครับ ครับขึ้นกับเราดูแลนะครับเรา ให้น้ำสม่ำเสมอไหมนะครับแล้วก็การให้ปุ๋ยนะครับ บำรุงนะครับ เพื่อเขาจะได้สะสมอาหารต้นโตนะครับ แรกๆก็ใส่มูลสัตว์มูลวัวนะครับครับ นะครับ ก็ช่วงเมษากับปลายฝนกันปลายกันยายนนะครับนะครับฝนเริ่มลดแล้วนะครับ แล้วตัวเขาต้นเขาประมาณปีที่สามทรงพุ่มใหญ่แล้วก็ตัดแต่งนะครับแล้วก็ ใส่ปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ เพื่อให้ยอดเขาสะสมอาหารนะครับนะทุกส่วนนะครับเพื่อจะพร้อมการออกดอกนะครับ ก็มีลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ เมื่อกี้นี้ฝนตกเอกโนตขึ้นลามนะครับทำให้ลูกเล็กบางส่วนร่วงนะครับฉีดยาไม่ทันนะครับ ถ้าเราไม่ให้การดูแลที่ดีนะครับลูกก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ยิ่งถ้าลูกดกนะครับ ครับลูกก็จะโตไม่เท่ากันนะครับ ต้นสูงใหญ่มากนะครับ โตเร็วนะครับ พันธุ์นี้ก็ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับโรคก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ นะครับอะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับ Seedless อะโวคาโดนะครับ นี่ก็ต้นลูกเล็กนะลูกเล็กถ้าไม่สมบูรณ์เขาก็จะสลัดทิ้งนะครับ ก็คงจะได้ชิม ประมาณปลายกรกฎาคมต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ปีนี้ถ้า ระหว่างจะถึงวันวันเก๋ก็จะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ จะมีพายุไหมมาระหว่างนี้นะครับระหว่าง ระหว่างทางที่จะเขาจะสุกจะเก๋นะครับก็คงจะอัปเดตให้ ท่านที่สนใจนะครับนะครับ บางท่านก็ทักมาอยากได้ยอดนะครับก็ช่วงนี้ก็ แม่บ้านกำลังเร่งเสียบให้ ลูกค้านะครับเสียบยอดให้ลูกค้าที่เขาสั่งมานะครับ ยังไงก็จะแจ้งในเพจอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับยอดนะครับ นะครับยอดพันธุ์สายพันธุ์แท้นะครับ นะครับ ส่วนวิธีดูแลก็ ทักมาได้เพจได้เลยนะครับไร่ประณิตานะครับ ช่วงนี้ต้นพันธุ์สิบยอดก็เหลือไม่เยอะต้นสวยๆนะครับแพ็คส่ง ใส่ตะกร้าให้ลูกค้าอย่างดีถึงมือลูกค้าต้นสดใสนะครับ ต้นพันธุ์ต้นละสามร้อยบาทนะครับ ต้นไม้เสียหายระหว่างทางยินดีเคลมให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่หนุนต้นพันธุ์สายพันธุ์แท้จากไร่ประณิตานะครับ ครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ